สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับกับคลิปรื้อให้รู้หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางจากค่ายน้องใหม่กบยางชอปเปอร์ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ATLAS นั่นเองนะครับก่อนอื่นพามาชมแพ็กเกจกันก่อนนะครับด้านบนก็จะมีชื่อรุ่นนะครับว่า ATLAS นะครับสโลแกนปลากิน-แล้วบินไปอวกาศนี่คือคอนเซปต์เขานะครับแล้วก็ background ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนรูปกาแล็กซี่อวกาศอะไรประมาณนั้นนะครับจินตนาการก็เหมือนกบใส่ชุดอวกาศประมาณนั้นเลยนะครับด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรนะครับมีรายละเอียดแค่ด้านหน้าเท่านั้นเองนี่คือแพ็กเกจของเจ้า ATLAS ครับสัมผัสแรกกับเจ้ากบยาง ATLAS จากค่ายน้องใหม่กบยางชอปเปอร์นะครับตัวนี้พื้นฐานออกแบบจากทรงหยดน้ำนะครับและก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในเรื่องของการปริ้น 3D ด้วยวิธีการทำโมลออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อให้ได้ความเสถียรและให้ได้ความเหมาะสมในงานประกอบที่ชัดเจนนั่นเองสเปคกระดาษนะครับขนาด3เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่6กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์1นะครับการลงสีสันเนี่ยถือว่าสวยงามองค์ประกอบชุดเบ็ดเนี่ยเวลาลงรูปรอยกับตัวโมลแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับทดสอบทางกายภาพนะครับเนื้อนุ่มดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของกาดกันสวะเนี่ยเพราะว่ามีการออกแบบมาเป็นอย่างดีก็ทำได้ดีเช่นกันด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกชัดเจนนะครับถือว่าสัมผัสแรกเนี่ยเป็นสัมผัสที่ประทับใจเลยสำหรับเจ้า ATLAS ตัวนี้ครับเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักของ ATLAS กันหน่อยนะครับสเปคที่ว่าไว้3เซนติเมตรน้ำหนัก6กรัมนะครับมาลองชั่งน้ำหนักจริงกันนะครับว่าน้ำหนักจริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ไปชั่งพร้อมกันเลยครับน้ำหนักชั่งได้อยู่ที่ 5.88 ก็ถือว่าอยู่ในสเปคนะครับต่อไปทดสอบการลอยน้ำกันสักหน่อยนะครับว่าเจ้า ATLAS เนี่ยตัวจิ๋วจิ๋ว3เซนติเมตรน้ำหนัก6กรัมเนี่ยลอยน้ำหรือเปล่านะครับทดสอบพร้อมกันนะครับไปลุยนะครับ มันจมน้ำนะครับแต่ว่ามันจมแบบช้าๆนะมาชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบระหว่าง body กับชุดห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าน้ำหนัก ATLAS เนี่ยแยกองค์ประกอบอยู่ที่เท่าไหร่เริ่มที่ตัว body กันก่อนเลยนะครับน้ำหนักชั่งได้อยู่ที่ 1.31 นะครับ 1.31 กรัมนั่นเองนะครับต่อไปเป็นชุดห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็ถือว่าประกอบมาได้ดีเลยนะครับมาดูน้ำหนักของชุดห้องเครื่องตัวนี้นะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ 4.61 กรัมนั่นเองนี่คือน้ำหนักชั่งแยกองค์ประกอบครับมาวิเคราะห์ตัว body ของ ATLAS กันหน่อยนะครับตัวนี้ได้เทคโนโลยีระบบคอมพิวเตอร์ 3D มาช่วยในการออกแบบด้วยนะครับตามจินตนาการของผู้สร้างเองเนี่ยก็อยากให้มันเป็นลักษณะเหมือนกบยางไปลุยอวกาศอะไรประมาณนั้นนะครับลักษณะที่ออกแบบมาก็คือเหมือนพากบไปลุยอวกาศประมาณนั้นเลยใส่ชุดอวกาศอะนะครับ เนื้อยางนุ่มดีนะครับทางกายภาพเนี่ยถือว่าทดสอบได้ดีเลยเพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ 3D ช่วยได้เยอะในการประกอบในการออกแบบนะครับวัดขนาดกันหน่อยนะครับขนาดเนี่ยวัดได้จริงเนี่ย 3.1 เซนติเมตรนะครับ ถือว่าอยู่ในสเปคนั่นแหละนะครับความกว้างของตัว body พื้นที่ใช้งานนะครับอยู่ประมาณ 1.9 เซนติเมตรนั่นเองนะครับต่อไปเป็นความสูงของ body นะครับความสูงของ body วัดได้ประมาณ 1.6 เซนติเมตรนะครับนี่คือสรีระโดยรวมนะครับกว้างยาวสูงของตัว body ATLAS ครับมาต่อกันที่ชุดห้องเครื่องกันนะครับชุดห้องเครื่องตัวนี้นะหนวดเช็คด้วยตาเปล่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ามีคุณภาพเก็บงานมาได้เป็นอย่างดีด้วยการหุ้มท่อหดที่มิดชิดนะครับด้านหน้าเลือกใช้ลูกหมุนเบอร์ 6 นะครับคล้องที่ก้านเบ็ดตัวเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์ 1 นะครับที่ตัวก้านเบ็ดมีวัสดุเพิ่มน้ำหนักก็คือตะกั่วฟิวส์นั่นเองแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะครับหุ้มได้เรียบร้อยดีนะครับด้านชุดท้ายนะครับก็ใช้ลวดสแตนเลสนะครับขนาดใหญ่นะครับประกอบที่ตัวก้านเบ็ดแล้วก็ต่อด้วยตัวลูกหมุนเบอร์ 6 อีกครั้งนะครับ split ring แล้วก็มีตัวใบหลิวนะครับ2ใบเป็นใบทรงใบไม้1ใบแล้วก็ใบทรงหยดน้ำนะครับเป็นใบเคาะแล้วก็ใบตีน้ำสร้างฟองนั่นเองโดยรวมชุดเบ็ดชุดนี้นะครับงานประกอบที่มีคุณภาพถือว่าโอเคเลยครับและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับกบยาง ATLAS จากค่ายน้องใหม่ค่ายกบยางชอปเปอร์นั่นเองนะครับปลากิน-แล้วบินไปอวกาศนั่นคือคอนเซปต์ของเขานะครับทบทวนสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับขนาด 3.0 เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ 6 ลำนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 1 นั่นเองปัจจุบันมีจำหน่ายแล้วหลากหลายสีสันเลยนะแล้วก็สีสันสวยงามตัวนี้ออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ 3D นะครับจึงทำให้มีมาตรฐานมีความเสถียรนะครับแล้วก็มีความเป็นมาตรฐานของตัว body เนี่ยค่อนข้างมากเลยการประกอบกับชุดเบ็ดเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนั่นเองนะครับเอาฝากไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยละกันวันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้น